เกษตรพื้นที่น้อยสวัสดีครับ วันนี้จะมาดูว่าวันนี้ผมไปจ่ายตลาดมาซื้อผัก นะฮะผักวันนี้แพงมากครับ แต่ค่าแรงค่อนข้างถูก นะครับ เดี๋ยวมาดูผักว่ามีผักอะไรบ้างครับ นี่ ครับ ผักไปกินมื้อเดียวนะครับนี่กิน3คน ครับ ต้นหอมนะครับ หอมเบ่ง หอมเบ่งนี่10 บาทครับ นะโคตรแพงเลยครับผมนี่10 บาท เดี๋ยวนับดูนะครับ แล้วก็ ต้นที่ผมชอบใบบัวบกนะครับตัวนี้5 บาทโอเคสมน้ำสมเนื้อ นะครับ ตัวนี้5 บาท แต่หอมเบ่งนะครับ10 บาทครับ เนี่ย แพงมากครับ วางนี้เลยครับ10 บาทว่าได้กี่ต้น นะครับ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นครับ ต้นละ บาทกว่านะครับ นะ เดี๋ยวโดมอีกมัดหนึ่ง ครับ ครับมัดนี้ครับ10 บาท 1 2 3 4 5 6 6 ต้น10 บาท นี่นะฮะ ว่าแพงไหมครับ แพงไหมครับ6 ต้น10 บาท ก็แสดงว่าต้นหนึ่งก็บาทกว่าครับ ต้นละเกือบบาท50เนี่ยต้นหนึ่ง1 บาทกว่า เกือบ1 บาท 50 สตางค์ นะ2 ต้นก็เกือบ3 บาท แพงไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมซื้อมาเพื่อจะมาปลูกครับผม นะฮะ ค่าแรงขั้นต่ำของ ตอนนี้ของเราในเขต ปทุมธานีตอนนี้ก็อยู่ที่363 บาท ค่าแรงขั้นต่ำ กินข้าวมื้อหนึ่งก็60 70 80 บาทแล้วครับพี่น้อง จะเหลือไหมครับค่าแรงขั้นต่ำ สำหรับมนุษย์เงินเดือน นะฮะ แล้วก็ผักโคตรแพงนะครับนี่ หอมแบ่งนะฮะเอาแค่หอมแบ่ง ต้นหนึ่งนี่1 บาทกว่าครับ นี่ต้นนี้1 บาทกว่านะฮะ ต้นที่ผมจับอยู่ แพงไหมครับต้นบาทตีไปบาท50 สตางค์ แพงไหมครับต้นนี้ <laughs> บาท50สตางค์นะครับ มัดนี้ก็10บาทนะนี่ ครับ เพราะฉะนั้นต้องปลูกผักผมเลยซื้อมาเพื่อจะปลูกผักกินเองครับผมนี่จะปลูกในกระถางใน หาวัสดุมาปลูกให้ได้ครับ ครับจะปลูกกินเองเลยครับ เพราะมันแพงมากครับผักตอนนี้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคนที่ ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ จะซื้อผักซื้อกับข้าวซื้ออะไรมากิน นะครับก็หาวิธี ที่จะประหยัดได้นะครับโดยการ เอาผักมาปลูกไว้กินเองดีกว่านะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ชมคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ